สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะกับการทำงานในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาเนาะค่ะเนาะหน้าตาอาหารของเฮาก็สิเป็นอย่างที่ให้ดูไปแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะครัวน้อยๆหอยสังของเฮาตั้งอยู่ที่ประเทศสวีเดนเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งเยตบอยค่ะ แต่เราไม่ได้อยู่ในเมืองเยตบอยนะคะ เราอยู่ห่างออกมาจากในเมืองประมาณ 20 กว่าโลค่ะ เขียนคำว่า Nion's Thai Takeaway อีโกรโบใน Google มันก็สิพามื้อเจ้ามาฮอดร้านน้อยๆหอยสังของเฮาทันทีค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าวันนี้การขายบุฟเฟ่กับบรรยากาศฝนรินเยาะๆอยู่ข้างนอกจะเป็นยังไงนะคะ เริ่มตกมาแล้วค่ะวันนี้อาหารของเฮาก็สิแตกต่างกันไปแต่ละมื้อนะคะ วันนี้เราบริการด้วยผัดบรอกโคลีเป็ดค่ะมื้อเจ้าค่ะรสชาติสิออกหอมน้ำผึ้งน้ำผึ้งนิดนึงนะคะ เพราะว่าร้านเราใช้เป็ดอบน้ำผึ้งค่ะบ่ได้ใส่เป็ดที่ยังไม่สำเร็จนะแม่ค่ะแอนเลือกที่จะใช้เป็ดสำเร็จหรือเป็ดอบน้ำผึ้งนั่นเองเพราะว่าเอามาผัดแล้วรสชาติเขาแตกต่างกันแล้วยอมรับว่ารสชาติที่เฮาใส่เป็ดอบน้ำผึ้งนี่เวลาเอามาผัดเอามาคลุกเอามานู่นมานี่เขากลมกล่อมก็เป็ดธรรมดาค่ะมื้อเจ้าค่ะเหมือนเดิมก็มีนางเอกเหมือนเดิมนะคะเนาะก็สิได้ประมาณนี้ค่ะ อาหารของเฮานะคะเนาะมีเพื่อนคนนึงนะคะคอมเมนต์เข้ามาถามแอนว่าสาวอุดร ฉันอยากจะทำ YouTube เหมือนกัน แต่ฉันไม่มีคอนเทนต์ที่จะทำเลย ขอคำแนะนำจากสาวอุดรแน่เพิ่นว่าเด้ค่ะ สาวอุดรก็ต้องกราบขอบคุณมากมายเลยนะคะ ที่อยากถามที่อยากอะไรเอ่ยฟังความคิดเห็นของสาวอุดร เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดกันสักนิดนึงค่ะ แอนอยากจะบอกมากมายเลยค่ะว่าแอนนี่ไม่ได้ทำคลิปจากเขาเอิ่นอีหยังเนาะคือแอนทำคลิปออกจากชีวิตจริงของแอนนะคะ แล้วก็เป็นชีวิตประจำวันของแอนที่แอนทำงานขายแรงที่ต่างประเทศ แล้วก็ที่แอนทำงานในครัวน้อยๆ หอยสังของแอนนี่นะคะ แอนถ่ายทุกอย่างที่แอนเป็นเกี่ยวกับชีวิตการขายแรงแต่แอนไม่ได้ถ่ายชีวิตส่วนตัวเพราะว่าเริ่มต้นของการถ่าย YouTube ของแอนน่ะ คือแอนไม่ได้ถ่ายชีวิตจริงนะคะถ้าเฮาเริ่มจากการทำงาน ถ่ายคลิปทำงานหรือถ่ายคลิปขายแรงของเฮานี่ แอนรู้สึกว่าแอนมีคนดูเยอะกว่าคลิปส่วนตัวของแอนนั่นสิแม่ค่ะ เพราะว่าในจุดประสงค์คือแอนถ่ายคลิปทำงานนั่นสิอันนี้แอนคิดเองเนาะค่ะเนาะแอนเลยอยากจะบอกเพื่อนที่เพิ่นถามมาน่ะว่าแอนไม่ได้เก่งทางด้านนี้นะคะ เพื่อนเพื่อนคนที่ถามมาน่ะ เพื่อนๆ อันนี้ขออนุญาตยกอาจารย์เลยนะคะ คือแอนน่ะ จุดเริ่มต้นของแอนน่ะ แอนทำ YouTube เป็นน่ะ ก็จากอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube นะคะเพื่อนๆ เพิ่นคืออาจารย์ของแอนคนแรกที่แอนดูแล้วก็เริ่มทำคลิปมานะคะ แล้วคลิปของเรานี่ อย่าทำให้มันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ใช่ธรรมชาตินะแม่ค่ะ หมู่เจ้าคะ คือถ้าเฮาไปถ่ายในอะไรที่ไม่ใช่ของเรานี่ ในความคิดส่วนตัวของแอนนะ แอนคิดว่าเราต้องวิ่งตามที่จะต้องไปถ่ายสิ่งนั้นตลอด แต่ถ้าวันไหนที่เราถ่ายชีวิตจริง เฮาถ่ายว่าเราเจออะไรทุกๆวันจั่งซี้ มันจะง่ายสำหรับเราใหม่ๆ มันจะยากสำหรับทุกคนค่ะ แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดไปทำไปจั่งซี้ แอนคิดว่ามันจะง่ายขึ้น ปีแรกๆที่แอนทำนี่ แอนเกือบหยุดไปแล้วนะคะ แต่ว่ามีแรงบันดาลใจจากอาจารย์นะคะ เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นว่าจั่งใดอันติ คติของเพิ่น อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ดนะแม่ค่ะ หมู่เจ้าค่ะ แอนก็ตั้งใจแล้วก็อยากเฮ็ดมาแล้ว จุดประสงค์สำคัญคือแอนอยากจะถ่ายทอดว่าแอนอยู่ยังไงที่ประเทศสวีเดนให้แม่และญาติพี่น้องของแอนที่อยู่เมืองไทย เพิ่นได้เห็นค่ะว่าแอนอยู่ยังไง แอนขายอะไร แอนทำอะไรที่ต่างประเทศนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็บ่ได้โทรมาหาลูกหาหลาน บางคนเขาก็ไม่ได้เห็นว่าแอนอยู่ยังไง อย่างเช่นพ่อแม่ของเราจั่งซี้ เพิ่นก็บ่ได้เห็นเฮาทุกมื้อว่าเฮาเฮ็ดหยัง บางวันก็โทรหา หรือ 2-3 วันก็โทรหาหนึ่งครั้งจั่งซี้ แต่ว่าแอนทำ YouTube นี่แน่นอนอยู่แล้วว่าแม่ของแอนเห็นแอนทุกวัน หรือก็เห็นว่าแอนขายของนู่นนี่นั่นทุกวันแล้ว มันเป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งเลยนะคะ ที่แม่โทรมาบอกแล้วก็แม่บอกว่า อุ้ย แม่เห็นอีหล่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ แม่ก็ให้คำแนะนำว่า อุ้ย ดีแล้ว จั่งซั้นจั่งซี้ ถ่ายไปเลย แม่เอาให้ลุงป้าน้าอาเบิ่งอัน YouTube ของอันอีหล่า ลุงป้าน้าอาก็ได้เห็นว่าอีหล่าอยู่จั่งใด อีหล่าขายของจั่งใด ที่สำคัญ พ่อแม่ญาติพี่น้องของเราได้เห็นว่า รวมทั้ง FC ของแอนทุกๆคนได้เห็นว่า ชาวต่างชาติหรือฝรั่งนี่ เพิ่นมักอาหารไทยของเฮาไม่ได้น้อยไปกว่าอาหารบ้านเพิ่นเลยเด้อค่ะเด้อ จุดเริ่มต้นของแอนนี่ แอนเริ่มต้นจากรถขายอาหารเล็กๆนะคะ รถสี่ล้อเล็กๆค่ะหมู่เจ้า หรือเพิ่นสิเอิ้นว่าฟู้ดทรัคนั่นเองเนาะค่ะเนาะ แอนเริ่มจากตรงนั้นนะคะ แล้วค่อยขยับมาเป็นร้านน้อยๆหอยสังข์ของเราค่ะ เพราะว่าเฮาเริ่มต้นจากเล็กไปหาใหญ่นิดนึงจั่งซี้ แอนก็คิดว่าเป็นอะไรที่ดี แล้วก็เพิ่นเอิ้นอีหยัง เราไม่ต้องไปแบบว่า เราไม่รู้ว่าเราจะขายได้ หรือเราไม่รู้ว่าเราจะขายดีหรือขายไม่ดีจั่งซี้ค่ะ แล้วเฮาเฮ็ดตามที่กำลังเราจะทำได้นะคะ หมู่เจ้าคะ ลูกค้าก็กำลังมานะคะ ตอนนี้แม่ค้าก็กำลังเมามันอยู่กับการพูดเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ การเฮ็ดคลิปของสาวอุดรเนาะค่ะเนาะ Hej hej.
Vill du få lunchen?
Ta med lite här idag.
Ta med.
โอเค
Ska vi Jag kan ta såna chips också.
Lä chips också.
Ja.
Så ขนมเขียบกุ้งแบบนี้ก็เหมือนกันนะคะ แอนขายห่อละ 30 นะคะบ่ได้แจกนะคะนี่ Så varsågod lite. อ้าว เกินเหรอ หรือยังไงเนี่ย แดนแดนแดน <laughs> แดนเซอร์วะ <laughs> หนึ่งกะหลายเกินไปค่ะ ขันเว้าหลายก็สิเป็นจั่งซั้นตัวค่ะ นั่นล่ะค่ะก็สิได้อยู่ประมาณนั้น แอนน่ะทำคลิปคือชีวิตจริงของแอน แล้วก็เป็นอะไรที่แอนประสบการณ์อันพบเจอสันบ้อมประสบการณ์ค่ะ ประสบพบเจอทุกวัน มันก็เลยเฮ็ดให้พอเริ่มเข้าคลิปที่ 10 กว่าของแอนได้ละค่ะ แอนก็เริ่มสิคล่องตัว เพราะว่ามันเป็นทุกอย่างมันเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา แล้วก็เพิ่นเอิ้นว่าอีหยังมันเป็นแบรนด์ของเราด้วยเฮาบ่ต้องไปนั่งคิดว่าฉันต้องกลัวเขามาดุด่าเฮาตั้งสี่นะแม่ค่ะ แต่ว่าที่สำคัญนี่อย่างคลิปของแอนนี่แอนจะไม่ได้ถ่ายให้เห็นหน้าของลูกค้าเพื่อนๆหลายคนก็รู้นะคะ แต่บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจจังซี่แต่ส่วนใหญ่FC ของแอนทุกคนเพิ่นเข้าใจค่ะ เพราะว่าแอนน่ะ เริ่มต้นจังซี่ค่ะมื้อเจ้าค่ะแอนก็เป็นกำลังใจให้สำหรับยูทูบเบอร์คนใหม่นะคะ ที่พี่เพิ่นถามมาแอนก็ดีใจมากมายเด้อค่ะ ที่เพิ่นส่งข้อความมาถามแอนนะคะเพิ่นว่าเมื่อก่อนไม่รู้ว่าจะติดต่อแอนทางไหน พอแอนเปิดแฟนเพจขึ้นมาเพิ่นก็ได้เห็นเพิ่นก็ได้เข้าไปติดตาม เพิ่นก็ได้เข้าไปเบิ่งค่ะมื้อเจ้าค่ะจังใดแอนก็ฝากแฟนเพจนำเด้อค่ะมื้อเจ้าค่ะสาวอุดรในต่างแดนคือกันล่ะค่ะชื่อเดียวกันเลยกับ YouTube ของเฮาเนาะค่ะเนาะฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามให้สาวอุดรจักหน่อยแหน่เด้อค่ะมื้อเจ้าค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอุดร คนหน้ามนต์ผู้นี้คือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะค่ะกับพบกับเจอกับสาวอุดรนิดๆหน่อยๆคือเก่าขายของนู่นนี่นั่นหรืออาจจะเป็นคลิปที่แบบว่าผสมนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่กับแค่ขายอาหารนะคะ ในแฟนเพจของเราบางครั้งแอนก็อาจจะลงชีวิตของแอนหรือไม่ก็อาจจะไปเก็บผักเก็บมีเก็บเห็ดทุกๆอย่างล่ะค่ะทำทุกๆอย่างที่ให้ได้เป็นคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งจังซี่ล่ะค่ะกะสิได้อยู่ประมาณนี้ค่ะเมื่อเจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ Den är stark, väldigt stark.
Den är stark.
Ja.
Ja, men då kan jag ta.
<laughs> Ska du ha stark mat?
Ja, men jag gillar när det är starkt.
Ah, okej. Den också, om du gillar.
Ja.
Men det är inte så jättemycket, men det känner stark ändå.
Ja, okej.
<laughs> ดูค่ะ เฮาก็ดีใจเด้อค่ะ ที่ลูก ประชากูดที่ลูกค้าเพิ่นถามเฮาแบบว่า ฉันมักอาหารเผ็ดก็เฮ็ดให้บ่งบอกได้เลยค่ะว่า เขาน่ะชอบอาหารไทยเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดล่ะคะ Hej, hej. Äta här. Så. Så. ไปแล้วนะคะเพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ Den lite stark.
Ja, vad bra.
Och den också lite stark. <laughs> Varsågod.